ขอตอบอีต๋อยนะคะ อีต๋อยอีหีสามโคกอีสัตว์โลกล้านปี อีหีล้านซ่องอีหีเป็นหนองไม่รู้จักหยุดอีเวรปากไพ่อีตะไลปากหมาอีสัญชาติขี้ข้าแม้แต่หมายังเอาอีชอบมั่วกาเมอีชอบเขสามล้ออีง้อกรรมกรอีหนอนทำลายชาติอีมารศาสนากูขอมาตอบคลิปมึงนะจ๊ะอีต๋อยอีกระจอกอีมึงมาว่ากูกระจอกกันเหรอ ถ้ามึงไม่กระจอกจริงอะนะ1,500นะ มึงให้อีหนิงไปแล้วมึงมาบ่นทำเหี้ยทำหีทำควยอะไรอีสัตว์ แก่เท่ากระเด้าดินน่ะนะหอยย้วยแพมเพิร์ส อมขี้อมเยี่ยวเน่าแล้วเน่าอีกนั่นน่ะ อีเวร แก่แล้วแก่อีกใกล้จะตายเสียงเหมือนใกล้จะตายอ่ะมึงออกมาทำเหี้ยอะไร อีดอกเดี๋ยวก็หัวขนหรอก ถ้าจะออกมานะ มึงเมคชัวร์มึงไปขอยาอีนันมาแดกมั่งอีควาย อีนันเลี้ยงควายอ่ะไปขอยามันมาแดกมั่ง จะได้หายบ้ามั่ง ทำไมอีหน้าผีไม่ออกมาช่วยมึงมั่งล่ะ มาด่าแทนมึงทำไมอีหน้าผีผลักหัวมึงออกใส่หัวมึงออกมาล่ะอีเวนพูดก็เหมือนคนใกล้จะตายอีดอกแหมทำมาเรียก มาขู่กูเจ้าไอซงไอซิดมากระถล่มรูแตกกูเลิก ทำอย่างกับกูจะกลัวกูว่านะไอซิดไม่มาถึงกูหรอกเพราะว่าอีนันกับอีโมนามันไปดักขยมควยไอซิด ที่สนามบินก่อนมันจะบินมาหากูแล้ว กว่าจะมาถึงอะนะไอซิดอะ ตัวดะตัวซิดตัวเผือกหมดแล้วโดนอมโดนขยำโดนขยมควยนั่นน่ะ อีเหี้ยนึกได้ยังไงนะ แน่จริงอะมึงบุกมาบ้านกูเลยอีต่อยกูจะเอาขวดไวน์นะเขย่ารูแตกมึงจะให้มึงอะเรียกร้องกูเสด็จแม่เสด็จแม่ เสด็จแม่กอกล้วยเหมือนหนิงมันเรียกกูไงเสด็จแม่เสด็จ แม่กอกล้วยนั่นแหละอีดอกทอง แก่ปานนี้แล้ว ใกล้จะตายหงตายห่าแล้วอีดอกยังออกมาแบบพูดย้อยพูดย้วยพูดอะไรแหละ อีห่าไม่มีสาระอีควาย อยู่ดีไม่ว่าดีชอบมาเป็นลูกน้องเบี้ยล่างอีเขมรไล่ควายอีเขมรหน้าหีมันเอาน้ำล้างหีให้มึงแดกเลยอีต่อยผสมไวน์ให้มึงแดกใช่ไหมมันถึงโง่อีควายแก่แล้วแก่แล้วแก่เลยแก่แล้วยังโง่อีกอีดอกทองรีบไปตายโหงตายห่าอีต่อยมึงอย่ามาสู้กันกูเลยแหม มาด่ากูกระโปกยงกระโปกยาน กระโปกย้วย กระโปกพ่อมึงสิ มึงอยากอมกระโปกกูเหรอ มาเลย เดี๋ยวกูจะให้มึงอม อีห่า มึงอยากไขว้กับกูอะนะ ได้เลย เมื่อไหร่บอก เออ ตัวต่อตัว เออ ไม่มีลุม